กิ๊บบ์พาคุณไปทำความรู้จักกับประเทศเม็กซิโก
Gibb takes you to get to know Mexico.
ประเทศเม็กซิโกหรือชื่อทางการคือสหรัฐเม็กซิโกเป็นประเทศในทวีปอเมริกาเหนือมีพรมแดนทางทิศเหนือจรดสหรัฐอเมริกาทิศใต้และทิศตะวันตกจรดมหาสมุทรแปซิฟิกทิศตะวันออกเฉียงใต้จรดกัวเตมาลาเบลิสและทะเลแคริบเบียนส่วนทิศตะวันออกจรดอ่าวเม็กซิโกเนื่องจากครอบคลุมพื้นที่ถึงเกือบสองล้านตารางกิโลเมตรเม็กซิโกจึงเป็นประเทศที่มีพื้นที่มากที่สุดเป็นอันดับที่ห้าของทวีปอเมริกา และเป็นอันดับที่สิบสามของโลกและยังมีประชากรมากเป็นอันดับที่สิบของโลกเม็กซิโกเป็นประเทศที่มีประชากรพูดภาษาสเปนมากที่สุดในโลกและเป็นสหพันธ์ที่ประกอบด้วยสามสิบเอ็ดรัฐโดยมีกรุงเม็กซิโกซิตี้เป็นเมืองหลวงและมหานครที่ใหญ่ที่สุดเมืองสำคัญอื่นๆได้แก่กัวดาลาฮารา มอนเตเรย์ ปวยบลา โตลูกา ติคัวนา ซิวดัดโคเรส และเลออน เม็กซิโกยุคโบราณมีต้นกำเนิดถึง แปดพัน ปีก่อนคริสตกาลและบริเวณนี้ถือเป็นหนึ่งในหกแหล่งกำเนิดของอารยธรรมสำคัญของโลกโดยเป็นส่วนหนึ่งของภูมิภาคมีโซเมริกาซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของชาวโอเมก อารยธรรมมายา อารยธรรมปุเรเปชา เตโอติวากาลและจักรวรรดิแอสเต็กซึ่งครอบครองบริเวณนี้ก่อนการมาถึงของชาวยุโรปต่อมาในคศหนึ่งห้าสองหนึ่งจักรวรรดิสเปนได้พิชิตและตั้งอาณานิคมในภูมิภาคนี้ โดยมีฐานที่มั่นในเม็กซิโกซิตี้และก่อตั้งเป็นอาณานิคมของสเปนต่อมาคริสตจักรคาทอลิกได้มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ศาสนาคริสต์และภาษาสเปนแต่ยังคงรักษาวัฒนธรรมพื้นเมืองเอาไว้ประชากรพื้นเมืองถูกปราบปรามและถูกเอารัดเอาเปรียบอย่างหนักจากการบังคับใช้แรงงานเพื่อขุดแร่โลหะที่มีค่าจำนวนมาก ซึ่งทำให้สเปนมีสถานะเป็นมหาอำนาจโลกต่อไปอีกสามศตวรรษ เมื่อเวลาผ่านไปเอกลักษณ์เฉพาะของเม็กซิโกได้ก่อตัวขึ้นจากการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมของยุโรปและชนเผ่าพื้นเมืองต่อมาเม็กซิโกเป็นอิสระจากการปกครองของสเปนภายหลังได้รับชัยชนะในสงครามประกาศเอกราชเม็กซิโก เม็กซิโกเป็นประเทศกำลังพัฒนาโดยอยู่ในอันดับที่ เจ็ด สิบสี่ ในดัชนีการพัฒนามนุษย์มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ สิบห้า ของโลกตามผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศและเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ตามภาวะเสมอภาคของอำนาจซื้อโดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดจากการที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่และมีประชากรมากส่งผลให้เม็กซิโกเป็นมหาอำนาจระดับภูมิภาคและระดับกลางและมักถูกระบุว่าเป็นประเทศมหาอำนาจเกิดใหม่ รวมทั้งเป็นรัฐอุตสาหกรรมใหม่ อย่างไรก็ตามประชากรส่วนใหญ่ยังต้องต่อสู้กับความไม่เท่าเทียมกันทางสังคมความยากจนและปัญหาอาชญากรรมโดยเม็กซิโกอยู่ในอันดับที่ต่ำจากการจัดอันดับประเทศที่มีความปลอดภัยของโลก ปัญหาหลักเกิดจากความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลและองค์กรค้ายาเสพติดขนาดใหญ่ซึ่งนำไปสู่การเสียชีวิตของประชากรมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนนับตั้งแต่คศสองพันหก เม็กซิโกอยู่ในอันดับหนึ่งในทวีปอเมริกาและอันดับเจ็ดของโลกในแง่จำนวนมรดกโลกขององค์การยูเนสโกนอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในสิบเจ็ดประเทศที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติของโลกมากที่สุดตั้งแต่ยุคโบราณและเป็นอันดับที่ห้าในด้านความหลากหลายทางชีวภาพและจากการที่มีมรดกทางวัฒนธรรมและสภาพอากาศอันหลากหลายส่งผลให้เม็กซิโกเป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่สำคัญโดยในคศสองพันสิบแปด เม็กซิโกมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากเป็นอันดับที่หกของโลก เม็กซิโกมีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตรนับเป็นประเทศที่มีขนาดเนื้อที่ใหญ่เป็นอันดับที่ สิบสี่ ของโลกเม็กซิโกมีพรมแดนทางทิศเหนือรวมกับสหรัฐอเมริกายาว สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร โดยใช้แม่น้ำบราโบที่คดเคี้ยวเป็นพรมแดนธรรมชาติตั้งแต่เมืองซิวดัดคัวเรสไปทางทิศตะวันออกจนถึงอ่าวเม็กซิโกและตั้งแต่เมืองซิวดัวคัวเรสไปทางทิศตะวันตกจนถึงมหาสมุทรแปซิฟิกจะมีทั้งแม่น้ำและสิ่งก่อสร้างเป็นแนวแบ่งเขตสองประเทศไว้ ส่วนทางทิศใต้เม็กซิโกมีพรมแดนรวมกับกัวเตมาลายาว เก้าร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรและมีพรมแดนรวมกับเบลิสยาว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร กิ๊บหวังว่าเพื่อนๆคงได้ความรู้กันพอสมควรแล้วนะคะโลกกลมๆของเรามีอะไรให้รู้จักอีกมากมายตามกิ๊บมารู้จักตอนต่อไปได้นะคะ